เดินทางมาร่วมในพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรม เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้คุณแม่งามทิพย์ฉัตรบริรักษ์ ในคืนนี้ขออนุญาตเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ครับในการนี้เรียนเชิญทุกท่านประนมมือเพื่อเป็นการนอบน้อมต่อคุณพระรัตนตรัยครับ
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา
มิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมา
เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเรนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเร ภาวันตา สัทธา นิโน สั นิยา นิกัง ตา สัสสะ จะโต สั สังฆิโป ตา สัสสะ ตุโน เม ปา นา ม ปา ติยา โม ทันจะทัง มันจา ริยา สา มา อายา เอ กุ ดาสา กุศล ตาทา สัพพโวจเร เต สังเยมิโต ปะลัง ตุปัง ปะโวจติ สัตตทายโย คังปะเก นากา จโย ปัญจสังฆา ยะตวาโย คัง เย เต นะสมะโว นา มาเนยเต เต เต วิตา ตา นาเวทนา โส มานา สัง จะปัญญาสเกต รา เต จัตตา ริ สเน สา ยาดเว จายาจาเน สา ยา อา เน เส ตา เส เน วาน ตันติ สังฆโห นา มา โต ตา ปะ นา จาลา ปัญจ ตา ตา จา วา นายะถา พระมา ยะ ถา วุเต นะ ยะ ถา สัมมา เด เส
สวดพระอภิธรรมจบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลำดับต่อไปจะเป็นการถวายเครื่องไทยธรรมและทอดผ้าบังสุกุล ทางคณะเจ้าภาพจะขออนุญาตเรียนเชิญแล้วรอรับผ้าบังสุกุลจากเจ้าหน้าที่ด้านหลังนะครับ ครับเมื่อทอดผ้าเสร็จแล้วเรียนเชิญทั้งสี่ท่านกลับที่นั่งรับรองครับขอกราบขอบพระคุณทั้งสี่ ครับเรียนเชิญทอดผ้าทับผ้าผู้สายงเป็นแนวตั้งนะครับเสร็จแล้วเรียน
ตาเทวังมริสามิ นาทิเมตสังสโย
เครื่องไทยธรรมและทอดผ้าบังสุกุล ตามลำดับต่อไปนี้นะครับ ลำดับที่หนึ่ง ทางคณะเจ้าภาพขออนุญาตเรียนเชิญคุณปิยวดีมาลีนนท์ ลำดับที่สองทางคณะเจ้าภาพขออนุญาตเรียนเชิญคุณสมบัติธีรสาโรจน์ ลำดับที่สาม ทางคณะเจ้าภาพขออนุญาตเรียนลำดับที่สี่ทางคณะเจ้าภาพขออนุญาตเรียนเชิญ คุณแม่รวงทองเตมีรักษ์ขออนุญาตเรียนเชิญทั้งสี่ท่านด้วยความเคารพครับ ครับขอกราบขอบพระคุณทั้งสี่ท่านด้วยความเคารพครับ
ตามรันติจา อาริสุจามริสเร ตาเทวั ปริสามิ เอวังสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยธามณิโชติรโสยธา สุขิติกายุโกภวะ อาภิวาทนาริสานิจังวุธาปจโยสุขัง อาลังอัฏฐสิเมอากาสิเม ยาติมิตาสขะจเม โอวะยาวัญญาปริเดวนา นาตังเปตานามัทายะเอวังติทันติยปติ โสยติธัมโมจายังนิทัสสิโต เปตานะปูชาจกตาอุลาลาม บาลัญจาภิกขุป ติภวตุสาภมังคลังรัก สัพพเทวตา
ครับในช่วงท้ายของพิธีการขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านกราบลาพระรัตน ครับในการประกอบ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และมีกำหนดฌาปนกิจศพในวันเสาร์ที่ เมรุสองวัดพระศรีมหาธาตุในนามคณะเจ้าภาพซึ่งประกอบด้วยบุตรธิดาและครอบครัว ขอกราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระเดชพระคุณ ในช่วง สุดท้ายนี้ทางคณะเจ้าภาพจะได้กราบอาราธนาพระเดชพระคุณพระธรรมวชิรญาณวิสิทธิ์ผู้ช่วย หลังจากพระคุณท่านได้เมตตา ร่วมบันทึกภาพกับทางคณะเจ้าภาพเสร็จแล้ว ทางคณะเจ้าภาพจะขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานในพิธีและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ได้กรุณาให้เกียรติร่วมบันทึกภาพกับทางคณะเจ้าภาพเป็นวาระโอกาสสืบไปนะครับ ทางคณะเจ้าภาพซึ่งประกอบไปด้วยบุตรธิดา เราขอกราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระเดชพระคุณพระธรรมวชิรญาณวิสิทธิ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระขออภัยครับผมผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดปทุมวนารามและพระคุณท่านทุกรูปที่เมตตาเดินทางมาร่วมในพิธีสวดพระอภิธรรมในคืนวันนี้ และขอกราบพระคุณในความเมตตาของพระเดชพระคุณและพระคุณท่านทุกรูปที่เมตตาร่วมบันทึกภาพกับทางคณะเจ้าภาพในวาระโอกาสนี้นะครับขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ
ยังยังอยู่กับพี่ก่อนนะคะ กล้องใหญ่ก่อนนะคะ ลำดับต่อไปจะเป็นครอบครัวใบหยก กล้องใหญ่ก่อนนะ เรียบร้อยนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ครอบครัวใบหยกนะคะ ลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญคุณตู่ปิยวดีมาลีนนท์ค่ะ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านด้วยนะคะ ขอขอบคุณคุณตู่และคุณมาวินค่ะลำดับต่อไปนะคะเรียนเชิญคุณแม่นิดค่ะ คุณแม่นิดแม่ของคุณแต้วนะคะ เรียนเชิญค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะลำดับต่อไปนะคะ เรียนเชิญป้าตือค่ะ คุณก๊อตจินะคะ และคุณอ้อมพิยดานะคะนะคะ เรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญได้เลยนะคะ ยังอยู่ก่อนนะคะ กล้องใหญ่ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งลุกนะคะ ขอขอบพระคุณคุณแม่หน่อยนะคะลำดับต่อไปขอเรียนเชิญ ขอเรียนเชิญค่ะ ลำดับต่อไปจะเป็นเพื่อนพี่น้องดารานักแสดงนะคะ เตรียมตัวได้เลยนะคะ อีกหนึ่งกล้องนะคะ ขอขอบพระคุณค่ะ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญเพื่อนพี่น้องนักแสดงนะคะเรียนเชิญได้เลยนะคะถ่ายภาพร่วมกันนะคะเรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญทุกๆท่านนะคะ เรียนเชิญเพื่อนพี่น้องนักแสดงทุกท่านนะคะ เรียนเชิญได้เลยค่ะเชิญเชิญได้เลยค่ะ เพื่อนเพื่อน มองกล้องใหญ่ก่อนนะคะ
สองกล้องนะครับ พร้อมครับหนึ่งสองหนึ่งสอง
สุดท้ายนะครับผมหนึ่งสองสามครับ สอง เรียบร้อยขอบคุณครับ
ครับ
ไวจังวะ <laughs> ไม่แตะช็อตเลย ได้ครับได้ครับ
โอเคเรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ
นะคะเรียนเชิญได้เลยค่ะ เรียนเชิญพี่โชว์พี่กรณ์แล้วก็ทีมผู้จัดการดาราทุกท่านนะคะ
หนึ่งสองสาม ภาพครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเคครับ
หนึ่งกล้องนะครับ พร้อมครับหนึ่งสอง
สามภาพครับหนึ่งสองสามโอเคครับ
เดี๋ยวสักครู่นะคะกล้องหลักนะคะ
สุดท้ายครับ พร้อมครับหนึ่งสอง
อาจจะอ่านรายชื่อทุกท่านไม่หมดนะคะท่านใดประสงค์จะถ่ายภาพเรียนเชิญทางด้านขวามือด้านนี้ได้เลยนะคะ เรียนเชิญทุกท่านนะคะท่านใดอยาก ลำดับต่อไปใครอยากถ่ายรูปประสงค์จะถ่ายรูปเรียนเชิญด้านนี้ได้เลยนะคะ ทางด้านขวามือของทุกท่านนะคะ กล้องมือถือนะคะ เรียบร้อยค่ะขอบพระคุณค่ะ ลำดับต่อไปน้องๆนักเรียนเรียนเชิญได้เลยค่ะ ต่อจากน้องๆนะคะจะเป็นทีมพี่สมเกียรตินะคะ เตรียมตัวนะคะ ต่อจากน้องๆจะเป็นทีมพี่สมเกียรตินะคะเตรียมตัวนะคะ ขอเรียนเชิญทีมพี่สมเกียรติได้เลยนะคะ ลำดับต่อไปนะคะ เตรียมตัวนะคะสำหรับ อีซูซุเลดี้นะคะ อีซูซุเล